สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับวันนี้อยู่ในรายการธงในคลัง EP ที่ 3 แล้วนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับเนื่องจากมีน้องคนหนึ่งนะครับขอให้ผมรีวิวธงโบกผืนแรกที่ผมเริ่มสะสมนะครับวันนี้ก็จัดให้นะครับตามคำขอนะครับ ก็ธงโบกผืนแรกที่ผมเริ่มสะสมนะครับก็คือผืนนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นะครับเมื่อครั้งที่ยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ ก็ผืนนี้นะผมได้มาจากพี่แพนนะครับสิบเอกอาทิตย์อุดมนะครับซึ่งผมก็ซื้อ ที่เขามานะครับ เป็นธงโบกผืนแรกเลยที่ผมเริ่มสะสมนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นแค่ซื้อเฉยๆไม่ได้เริ่มศึกษาจริงจังๆนะครับ ซึ่ง ผืนนั้นนะปัจจุบันนี้หายไปแล้วนะครับแต่ผมขอเอาผืนใหม่มาแทนแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นตราสัญลักษณ์พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนะเมื่อปี 2549 นะครับอันนั้นคือเป็นผืนแรกจริงๆนะครับที่ผม เก็บนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มสะสมจริงๆจังๆนะครับแต่ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับผมก็เลยต้องไปซื้อผืนใหม่มาแทนนะครับอันนี้ผมได้มาจากร้านธรรมดานิยม2นะครับแต่ว่า ผืน แรกจริงๆผืนนั้นเนี่ยผมได้มาจากร้านหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วแต่อยู่ตรงใกล้ๆโรบินสันราชบุรีนี่แหละนะครับ ผมก็เลยซื้อผืนนี้มาแทนนะครับ อันนี้คือเป็นผืนแรกที่ผม เก็บสะสมนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มจริงๆจังๆนะครับแค่ซื้อเก็บไว้เฉยๆ แต่ที่เริ่มศึกษาเริ่มสะสมจริงๆจังๆก็คือผืนนี้นะครับ ก็ ปัจจุบันนี้ผมก็มีธงโบกในคลังเนี่ยประมาณ เกือบๆ20 ผืนแล้วนะครับ ขอโทษทีนะมี Minecraft กวนนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับ ก็ ผืนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะได้มาในราคา20 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผืนใหญ่ผมก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะ นำมารีวิวใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับผืนใหญ่นะครับ อยากให้ดูรายละเอียดของตราสัญลักษณ์นะครับ จะมีสกรีน ผิดตำแหน่งนิดนึงนะแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือผืนแรกเลยที่ผม เริ่มศึกษานะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะพลิกให้ดูด้านหลัง จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนธงปี 49 ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ อันนี้เป็นผืนที่2ที่ผมได้นะครับ เพราะผืนแรกเนี่ยปัจจุบันอย่างที่ผมบอกนะครับหายไปแล้วนะครับ นี่ผมได้มาจากร้านธรรมดานิยม2นะครับ คือธงปี 49 เนี่ยเป็นตราสัญลักษณ์แรกดีกว่านะครับที่ผมเริ่มสะสม นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าผืนนั้นหายไปแล้วนะครับ ก็ได้ผืนนี้มาใหม่นะ โอเคนะครับนั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ทำตามสัญญาแล้วนะครับ ที่มารีวิวธงโบกผืนแรกนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปผมก็น่าจะเอาธงของ ปี 49 นะครับ ว่าผมมีธงผืนไหนบ้าง แล้วก็มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามา โชว์ใน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ